เดี๋ยวเราลองดูทบทวน ตรงจิตมโนวิญญาณตรงนี้อีกทีหนึ่งสังขารสองช่วง สังขารในส่วนลำแสงกับส่วนของผืนนาของฉาก เราจะเห็นว่าใน ในส่วนของลำแสงเนี่ย พระองค์จะตรัสว่า กายสังขาร กายสังขารวจีสังขารมโนสังขารหรือจิตตสังขาร นี่ดูมโนสังขารก่อน ความปรุงแต่งตรงเนี้ยปรุงแต่งตัวลำแสงเพื่อ ที่จะ แยก แยกก่อนว่า ลงที่ผืนนาแล้วก็จะ ปรุงแต่งเพื่อให้ กาย กายปรุงแต่งต่อไปหรือวาจาปรุงแต่งต่อไปหรือว่า ทางใจ นะ จากนั้นเนี่ยในส่วนผืนนาเนี่ยจะมี รูปเวทนาสัญญาสังขารอีกเหมือนกัน จากตรงนี้ปรุงแต่ง นะ กายสังขารวจีสังขารมโนสังขารซึ่ง ซึ่งมีมีในทุกส่วน นะพอเข้ามาปุ๊บเนี่ย พระองค์จะมีบอกอีกว่า สังขารเนี่ยปรุงแต่งรูปโดยความเป็นรูป ปรุงแต่งเวทนา โดยความเป็นเวทนา ปรุงแต่งสัญญานะเพื่อความเป็นสัญญาปรุงแต่งสังขาร นะ เพื่อความเป็นสังขารหรือโดยความเป็นสังขารเนี่ย พอลงมาผืนนาแล้วก็ปรุงแต่งตรงนี้ต่ออีกทีหนึ่ง มันก็เลยเหมือนสังขารซ้อนสังขารอีก นะ แต่มีตัวนี้เป็นเป็นเป็นตัวใหญ่ที่ตัวที่ครอบคลุมที่ ปรุงแต่ง ตัวที่ตั้งวิญญาณอีกทีหนึ่ง เพื่อความเป็นสิ่งนั้น อันนี้ก็ให้ดู มุมต่างของสังขาร ที่อยู่ในส่วนของลำแสงกับส่วนของพื้นนา ฉันทราคะนี่ติดไปตลอด ฉันทราคะจะติดไปตั้งแต่ส่วนของลำแสงแล้วก็ส่วนของพื้นนา นั้นทั้งสองส่วนเนี่ยจะมีฉันทราคะตลอด ทีนี้พอมันมาตั้งอยู่ในเวทนามันก็เป็นฉันทราคะในเวทนา มันเลยเหมือนเวทนาซ้อนเวทนา อย่างนี้ นั้นบางทีในศัพท์ภาษาไทยเนี่ยมันก็จะไม่มีไม่มีคำพูด มันเลยเหมือนเป็นเป็น สุขซ้อนสุขหรือว่าทุกข์ซ้อนทุกข์อะไรอย่างเงี้ย นะ แต่จริงๆ ตัวเนี้ยต้องต้องใช้บาลีละ ต้องใช้ ฉันทราคะ ก็คือตั้งแต่กุมารกุมารีเข้ามา มีความยึดในสังคตาธาตุเลย ว่ามันมีฉันทราคะนันทิตัณหา นะ ดังนั้นตัวฉันทราคะนันทิตัณหาเนี่ยเมื่อ มากระทบผืนนาแล้วเนี่ย ก็ยังมีฉันทราคะนันทิตัณหาในส่วนของผืนนาต่อไปอีก มีฉันทราคะในรูปมีฉันทราคะในเวทนา ฉันทราคะในสัญญาและในสังขาร ดังนั้นเวลาเกิดเวทนาเกิดสุขเวทนาเกิดขึ้น ก็จะมีฉันทราคะในสุขเวทนานั้น ตัวฉันทราคะก็คืออุปทาน หรือตัวสังโยชน์ ก็จะจับยึด สุขเวทนานั้น การจับยึดก็ทำให้เกิดราคานุสัย นิสัยในการ จับยึดกับ สุขเวทนา พอเกิดทุกขเวทนาก็เกิดฉันทราคะในทุกขเวทนา ก็เกิดอุปทานเกิดสังโยชน์นะ เกิดการผูกติด นะ กับ ตัวทุกขเวทนานั้น เจริญงอกงามไพบูลย์ต่อไปนะ ดังนั้นตัวฉันทราคะเนี่ย ติดยาวมาตลอดเลย มีทั้งฉันทะแล้วก็ราคะ นั้นพระองค์จะเริ่มฉันทะก่อนฉันทะจึงเป็นมูลเหตุของความทุกข์ทั้งหมดเลย ส่วนราคะจะเป็นส่วนของอนุสัยส่วนละเอียด ตัวฉันทราคะพระผู้มีพระภาคตรัสว่า หมายถึงอุปทาน หมายถึงสังโยชน์ สองตัวทั้งฉันทะราคะทั้งส่วนหยาบและส่วนละเอียด นะ ดังนั้นความพอใจในวิญญาณความกำหนัดในวิญญาณก็มี มีแล้วก็ยังมีความพอใจความกำหนัดในผืนนาด้วย มีทั้งความพอใจความกำหนัดในรูปในเวทนาในสัญญาในสังขาร เท่ากับตัวฉันทราคะเนี่ยมีตลอดสายเลย จนกระทั่งดับ นะ พอวิญญาณดับไป หรือจิตดับไป พอจิตดับปุ๊บ นะ ความที่ฉันทราคะใน มโน จิตมโนวิญญาณยังมีอยู่ก็เริ่มเกาะใหม่ เริ่มเกาะใหม่ก็เกาะตั้งแต่มโนไป เกาะมโนก็ เข้าวงรอบเดิมมีการโน้มไปเกิดการกระทบ เกิดรัศมีคือวิญญาณขึ้นวิญญาณรู้แจ้งเป็นจิต ต่อไป ฉันทราคะตรงนี้ก็ยังมีอยู่ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ดังนั้นวิธีดับก็คือการ การเห็นอริยสัจสี่ของสิ่งเหล่านี้ มันก็อยู่ที่ว่าเราเนี่ย จะดับในส่วนของ ลำแสงหรือดับในส่วนของฉาก นะ ถ้าเราจะดับในส่วนของฉากเนี่ย เราก็จะเห็นอริยสัจในส่วนของรูป เวทนา สัญญาสังขาร แต่ถ้าต้องการเห็นอริยสัจในส่วนของ วิญญาณ หรือส่วนของมโนเนี่ย เราก็จะใช้สัญญาสังขารไม่ได้ละ เวลาเราจะเห็นเกิดดับของรูปเนี่ย เรายังปรุงได้ ใช้สัญญาสังขารปรุงเพื่อให้เห็นโทษของรูป แต่พอเราต้องการจะเห็นโทษของนามธรรม เห็นโทษของตัวสัญญาและสังขารเองว่าสัญญาสังขารก็มีการเกิดดับ ขณะความคิดเกิดขึ้นมาเราจะเห็นการเกิดดับของความคิด เราจะมาคิดบอกว่าเออความคิดนี้ก็ไม่เที่ยงมันก็เป็นการใช้ความคิดใหม่ ก็ผิดอีก ดังนั้นถ้าเราเดินมาถึงมรรควิธีตรงนี้ มันต้องหยุดคิด นะ นั้นในขณะช่วงที่ต้องการที่จะละ วางความคิด หรือความจำตัว สัญญา ก็จะต้อง นิ่งๆดูเฉยๆนะ ดูการดับไปของมัน เท่านั้น เพราะยังไงมันก็ต้องดับ นะ แต่ทีนี้ถ้าเราปล่อยไป โดยให้มันดับเอง ก็จะเกิดอนุสัยอีก มันก็ต้องกลับมา รู้แค่ลมหายใจ ทำความรู้อยู่แค่ลมหายใจ แต่ไม่พยายามคิดอะไรต่อ แต่นั้นก็คือกลับมารู้ลม ความคิดก็จะดับไป เพียงแต่ มีสติไม่ลืมหลงในลม เหมือนกับที่พระองค์บอกเรื่องของ สติสัมโพชฌงค์ นี่นี่ นั้นสติสัมโพชฌงค์ก็ตัด ง่ายๆอย่างเดียวคือเป็นผู้มีสติไม่ลืมหลง ดังนั้นถ้าเคยตั้งลมหายใจไว้ก็คือ อย่าลืมลมหายใจ หน้าที่เราก็คือเพียงกลับมารู้ลมหายใจเข้าออก ความคิดก็จะดับ ความจำได้หมายรู้ตัวปรุงแต่งความคิดปรุงแต่งก็จะดับ การรู้ลมเกิดขึ้น แต่เราไม่ได้ไปคิดเพื่อให้ความคิดอีกอันดับ จะไม่เหมือนกับการละ อกุศลวิตก ในช่วงแรกๆที่พระพุทธเจ้าบอกว่าให้ไปคิดกุศลเพื่อละการคิดอกุศล แต่นี่เราไม่ได้มาคิด ไม่ได้ไม่ได้มาคิดกุศลละเราเพียงแต่มารู้ ลมหายใจ ซึ่งตัวลมหายใจเป็นกุศลอยู่แล้วในตัว เป็นกุศลาสีเป็นสติปัฏฐานสี่ นะ ดังนั้นการเห็นความคิดดับไป เป็นการเห็นด้วยการอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆเฉยๆแล้วก็เห็นว่ามันดับไป มันดับไป แค่นั้น นะ อันนี้ก็เป็นมุมมุมที่อาจจะยากนิดนึง นะ ดังนั้นก็เลยต้องดูว่าเราเนี่ย ปฏิบัติอยู่ในส่วนไหนคือต้องการที่จะปล่อยวางอะไร ถ้าเราต้องการปล่อยวางความคิดหรือปล่อยวางวิญญาณ เราใช้ความคิดไม่ได้ เพราะทุกความคิดก็คือวิญญาณก็ ไปใช้วิญญาณอยู่ตลอดเวลา มีการเกิดละสร้างการเกิดละ ที่สุดก็เลยต้องก็ต้องกลับมารู้ลมหายใจอยู่ดี เพื่อให้หยุดความคิดความจำทั้งหมดแล้วก็ ให้เห็น การเกิดการดับนิ่งๆเท่านั้น สังขตาธาตุกับอสังขตาธาตุ จะมีพระสูตรหนึ่งที่พระศาสดาตรัสว่า ตัวพระองค์เองและพระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ย ไม่สำคัญมั่นหมาย ซึ่งนิพพาน ไม่สำคัญมั่นหมายในนิพพาน ไม่สำคัญมั่นหมาย โดยความเป็นนิพพาน ไม่สำคัญมั่นหมายนิพพานว่าของเรา แล้วก็ไม่เพลินอย่างยิ่งซึ่งนิพพาน เท่ากับว่า ตัว อสังขตาธาตุเนี่ยก็ กลายเป็นยึดไม่ได้ แต่สภาพเดิมเราก็ เป็นอันนี้ ถ้ากะ อันเนี้ย เหมือนมี เหมือนมีสองหนึ่ง อยู่ในสิ่งเดียวกัน เป็นผู้ที่ รู้ตัวนี้อีกทีหนึ่ง นั้นจะมีอยู่หนึ่งพระสูตรที่พระองค์บอกว่า วิราคะธรรมเนี่ย นะ เป็นยอดทั้ง สังคตะกับ อสังคตะ นะ จะเหมือนตัวนี้ ที่พระองค์ตรัสเรื่องของผู้ยึดติดจะอุปมาด้วย กุมารกุมารี นะ ที่เล่นเลือนน้อยๆก็คือ สังคตาธาตุ แต่ถ้า เปรียบ อุปมาของ ของธาตุเนี่ย ก็จะบอกว่าเป็นภูมิภาคอันน่ารื่นรม ที่ทรงอุปมา ไล่ตั้งแต่ นรกไปเนี่ย นรกนี่หลุมถ่านเพลิง เดรัจฉานเนี่ยหลุมคูดหลุมอุจจาระ เปรตวิสัยเนี่ยเหมือนบุรุษนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ที่ไม่มีใบ มนุษย์เปรียบเหมือนบุรุษนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ที่มีใบดกหนา เทวดานั่งอยู่ในปราสาท นิพพานเนี่ยเปรียบเหมือน ภูมิภาคน่ารื่นรม ดังนั้นตัวธาตุ ตัวธาตุก็จะเป็นลักษณะของ ภูมิภาคน่ารื่นรม ส่วนกุมารกุมารีจะเหมือนตัว วิราคะธรรม ที่เป็นยอดของทั้งหมด ที่เป็นผู้ที่ไม่ยึดในนิพพาน ซึ่งเราฝึกฝนตนเองเพื่อความไม่ยึดใน สังคตะมาแล้ว ก็ต้องมา ไม่ติดอสังคตะอีกเหมือนกัน แต่เราก็อยู่ในอสังคตะ แล้วเราก็ไม่ไม่มาเอาอสังคตะเราก็ไม่เอา อย่างนี้ ตรงนี้เท่าที่เห็นก็หลุดหลุดมาพระสูตรเดียว แต่พระสูตรนี้ก็ คิดว่า พูดน้อยเหมือนกับตัวพระสูตรที่พระองค์ให้มาอันเดียว เพราะว่าต้องใช้ความเข้าใจที่ ที่ละเอียดปราณีตมาจนถึงอสังคตาธาตุก่อน แล้วถึงจะมาขึ้นเรื่องของวิราคธรรม